ป๊าดพี่น้องพริกแหม มันดกคักดกแน่แท้ นี่นะ ดกหลายแท้ เก็บพริกไป กินกันเด้อบัดนี้ สวัสดีค่ะพี่น้องปองป่ายนี่วันนี้เราจะพามาเก็บพริกนะคะ พริกขี้หนูสวนนะคะอันนี้นะ เราจะไปตำ น้ำจิ้มกินกับ ลูกชิ้นนึ่งนะคะ แต่เราไม่ได้ทำให้ดูนะเพราะว่าเราไม่มีเวลานะคะ เราก็จะมาเก็บให้ดู อันนี้มันขึ้นเองนะคะต้นนี้นะคะ มันเกิดเองนะคะ เห็นไหม ตอนแรกมันดกมากเราเก็บอยู่เรื่อยนะคะ นี่นะคะอีกต้นหนึ่งนะคะในกระถางนะคะ นี่เห็นไหมถ้ามันสุกๆแบบนี้นะเราสามารถหว่านได้เลยนะคะเนี่ย เราสามารถหว่านได้เลยนะคะเนี่ยต่ายก็หว่านลงไปนะคะมันก็ขึ้นนะคะ พริกมีประโยชน์มากมายนะคะเนี่ย เนี่ยต่ายหว่านลงไปนะคะเต็มเลยนะคะ เมล็ดหนึ่งเนี่ยนะหว่านได้เยอะขนาดนี้เลยนะคะ แล้วก็ไปปลูก ในกระถางในอะไรก็ได้นะคะที่ ที่ที่มันแบบมีที่ว่างๆเนาะปลูกง่ายนะคะเราปลูก พริกขี้หนูนี้เขาจะชอบที่ร่มๆนะคะเพื่อนๆยิ่งร่มยิ่งแบบ ทนนะคะแล้วก็ต้นจะสูงสวยงามเนี่ยเห็นไหมเต็มเลยแต่หว่านเอาไว้อะ เกิดง่ายน่ะ เต็มเลยนะคะ คือเก็บหลายรอบมากแล้วนะคะก็เก็บอยู่เรื่อยนะคะ เก็บอยู่เรื่อยเพราะว่าเรา ไปทำอาหารเราก็บางคนกินไม่เผ็ดเนาะเรากินไม่เผ็ดเราก็เก็บนิดๆหน่อยๆเนี่ยเนี่ยที่แต่เก็บไปเนี่ยอย่างเงี้ย เอาไปเพาะได้เลย เนี่ยเต็มเลย เห็นไหม เนี่ยเดี๋ยวมันโตอีกนิดนึงเราก็ออกไปปลูกนะคะเนี่ย กระถางแบบนี้ก็ปลูกได้เลยเนี่ยค่ะ เนี่ยขึ้นง่ายมากไม่ถึงอาทิตย์เลยนะคะ แค่นี้เราก็ได้แล้วนะคะน้ำจิ้มหนึ่งถ้วยเล็กๆนะคะ ของเรานะคะ เหมาะสำหรับคนประหยัดอย่างเรานะคะ เนี่ย นี่อีกต้นหนึ่งนะคะ กำลังออกดอก เนี่ยกำลังออกดอกเต็มเลย เนี่ยเขาจะชอบอยู่ในร่มแบบนี้นะคะ เห็นนะ สวย พริกมีประโยชน์มากมายนะคะ ทุกครัวเรือนต้องมีนะคะ นี่แนะนำนะคะ แนะนำปลูกนะ ที่แคบๆก็ปลูกได้เห็นไหม เนี่ยเดี๋ยวอันที่เราเพาะเอาไว้เราก็จะมาปลูกรอบๆนี้แหละ โอเคค่ะ ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ ชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ